9 นาฬิกา เอแบคโพลเผยผลสำรวจโค้งที่ 4 เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ระบุจะเลือกพลตำรวจเอกพงศพัศ พงษ์เจริญ ร้อยละ 46.6 ส่วนหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรได้ร้อยละ 29.9 ขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทได้ร้อยละ 10.5 9:20 นาทีบริษัท RDA Holding ผู้พิมพ์นิตยสาร รีดเดอร์ ไดเจสต์ นิตยสารเก่าแก่ที่มีอายุถึง 91 ปี ยื่นขอพิทักษ์ทรัพย์ตามกฎหมายล้มละลายของสหรัฐเป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 3 ปีครึ่ง หลังมีหนี้สินสูงถึง 496 ล้านดอลลาร์ 10:30 นาทีรองนายกรัฐมนตรีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงบอกว่าได้แต่งตั้งที่ปรึกษารองนายก 9 คน ซึ่งเป็นอดีตสสกลุ่มวาดะเพื่อช่วยงานด้านการข่าวและขับเคลื่อนนโยบายแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ 11:30 นาทีศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เผยข้อมูลการโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยในเขตกรุงเทพและปริมณฑลปี 2555 อยู่ที่ 156,300 หน่วย เพิ่มขึ้น 3% จากปีก่อน โดยเป็นการโอนห้องชุดมากสุด รองลงมาเป็นทาวน์เฮาส์และบ้านเดี่ยว 12 นาฬิกา สิงคโปร์และมาเลเซียประกาศวันนี้จะสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเชื่อมระหว่างสิงคโปร์และกรุงกัวลาลัมเปอร์ โดยมีเป้าหมายสร้างเสร็จภายในปี 2563 โดยคาดว่าจะใช้เวลาเดินทางไปกลับเกือบ 90 นาที